นี่ลุงไม้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ
ใช่จริงๆแล้วตอนนี้ลุงไม้อยู่ไหนคะ เมย์อยากเจอเขา
ในไม้ตายไปแล้วครับตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อน
เสียเพราะอะไรคะ
อุบัติเหตุครับ
ลุงทิมครับ ป้าแก้วกำลังจะบอกอะไรครับ
ลุงทิมบอกเมย์มาเถอะค่ะ ว่ามันเรื่องอะไร
ทำไมลุงถึงไม่บอกเรื่องนี้กับเมย์แต่แรกล่ะครับ
คุณโกสุมเคยขอไว้ก่อนจะเสีย คุณโกสุมไม่อยากให้คุณเมย์ต้องทรมานเพราะความโกรธ ความอาวรณ์ เหมือนอย่างที่คุณโกสุมมีกับในไม้
ผมว่าเมย์ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ครับ
ผมอยากให้คุณเมย์มีความสุข ไม่อยากให้อดีตเป็นโซ่ที่ล่ามคุณเมย์ให้ทุกข์ จนใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ เพราะชีวิตในปัจจุบัน มันก็ทรมานเพราะไม่มีทางออกอยู่แล้ว
ลุงครับ ผมจะหย่าให้ได้ ผมจะทำให้ความรักของผมกับเมย์มันถูกต้อง เมย์จะต้องไม่ทุกข์ทรมานเพราะความรักของผมอีก
บาปของพวกคุณไม่ได้อยู่ที่ใบหย่า แต่มันอยู่ในการกระทำ ในกรรมที่พวกคุณทำผิด ผมอยากให้คุณกับคุณเมย์ ทำในสิ่งที่มันถูกต้องจริงๆ เพราะทุกชีวิตที่ทำบาปทำกรรมกับที่นี่ ที่เรือนบาปเนี่ย กฎแห่งกรรมไม่เคยประนีประนอมกับใคร ใครทำกรรมอะไรไว้ จะถูกเอาคืนอย่างสาสม ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
เธอเจ็บช้ำฉันนั้นก็แทบขาดใจ เธอรู้ไหม ว่าห่วงใย
บัคกะบูอินเตอร์